คุณเชื่อหรือไม่ว่ารูปภาพที่เห็นอยู่นี้มีเพียงภาพเดียวในโลก และภาพนี้ก็เป็นภาพของปลอมครับ เพราะว่าภาพจริงนั้นได้ถูกเข้ารหัส NFT ไปเรียบร้อยแล้ว ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง digital art จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถสร้างผลงานของเราออกมาเองได้ และสามารถนำเสนอได้ในตลาดที่มีค่าธรรมเนียมที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายครับ
Do you want to know?
สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็คือสำหรับใครก็ตามนะครับที่มองหาทฤษฎี NFT คืออะไร คุณจะไม่ได้คำตอบจากคลิปนี้แน่นอนครับ เพราะว่าคลิปนี้จะเน้นไปที่การปฏิบัติและการใช้งานเป็นหลักครับ โดยทางผมเองครับจะสรุปเนื้อหาออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันก็คือ หนึ่ง ภาพรวมในการเข้าไปลงทุน และข้อจำกัดในแบบฟอร์มการฝากผลงาน digital art ของผมเอง สอง วิธีการเข้าไปฝากผลงานครับ และเหมือนเดิมครับ คลิปการลงทุนของผมส่วนมากครับจะทำสารบัญไว้ใต้คลิปเพื่อให้สามารถเลือกรับชมเนื้อหาที่ต้องการได้เลยครับ หนึ่งเลยเนี่ยภาพรวมลำดับการเข้าไปลงทุนและข้อจำกัดในแบบฟอร์มการฝากผลงาน digital art ในแบบของผมครับ ก็ขออธิบายลำดับ process ในภาพของคริปโตก่อนนะครับ เพื่อให้เข้าใจความหมายของคำพูดที่ผมใช้ในวงการของตัว NFT นี้ แล้วก็สาเหตุที่ผมมาเลือกใช้วิธีนี้ในการสอนด้วย อันดับแรกเลยเนี่ยการสร้างผลงาน ผลงานที่เราสามารถที่จะสร้างเพื่อเข้าไปในส่วนของตลาดซื้อขาย NFT ได้เนี่ยจะต้องเป็นผลงานในรูปแบบไฟล์ของ Picture GIF Video Audio ในรูปแบบที่ผมสอนเนี่ยจะรองรับทั้งหมด สี่ ไฟล์นี้ครับ จากนั้นแล้วก็ผลงานของเราครับเข้าไปฝากซื้อขายในสถานที่ที่มีชื่อว่า NFT Marketplace ครับหรือตลาดซื้อขาย NFT นั่นเอง โดยตลาด NFT ครับจะมีอยู่หลายตลาดมากเลย แต่ผมจะขอแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ก็คือตลาดที่ใช้ต้นทุนสูง กับตลาดที่ใช้ต้นทุนต่ำสำหรับตัว Artist เองที่ต้องการเข้าไปฝากผลงานครับ ใช่ครับมันมีค่าฝากผลงานครับ ก็คือในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเข้ารหัสเป็น NFT แล้วก็การตั้งขายเขาไม่ได้ให้คุณเข้าไปวางผลงานแล้วก็ซื้อขายฟรีๆครับ มันต้องมีค่าดำเนินการด้วย ก็อธิบายเริ่มจากตลาดที่ใช้ต้นทุนสูงก่อนนะครับ ว่าอะไรที่มันทำให้มูลค่าต้นทุนมันสูงขึ้นจากที่เราต้องการจะฝากผลงานเข้าไปเนี่ยผมจะยกตัวอย่างตลาดที่ใช้ต้นทุนสูงทั้งหมด สาม ตลาดด้วยกัน เช่นตัว OpenSea Rarible SuperRare เมื่อเข้าไปที่ตลาดแล้วครับเราต้องเอาผลงานไปมิ้นก่อน ซึ่งมิ้นในที่นี้ก็หมายความว่าการนำผลงานไปเข้ารหัส NFT ครับ ในกระบวนการเข้ารหัสและดำเนินการนั้นจะใช้ตัว Smart Contract ที่มีชื่อว่า Ethereum Mainnet ครับ เราจะเสียค่าธรรมเนียมเป็นเหรียญ Ethereum ซึ่งแก๊สน่ะมันค่อนข้างแพงมากครับ แค่คุณโอนเหรียญ Ethereum เป็นแก๊สนะครับ เข้าไปฝากในตัว Smart Contract Ethereum Mainnet เนี่ยก็โดนไปแล้ว สี่ร้อย กว่าบาทครับ โดยตัว Ethereum Mainnet เองเนี่ยจะเป็น Smart Contract ฉบับเริ่มต้นในการพัฒนา NFT ตั้งแต่แรกเลยครับส่วนตลาดที่ผมจะสอนก็คือตลาดที่ใช้ต้นทุนต่ำครับ ที่ยกตัวอย่างมาก็คือตัว BakerySwap ครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการมิ้นจนถึงการฝากผลงานในรูปแบบของ NFT สามารถซื้อขายได้เลยเนี่ย ก็จะใช้ตัว Smart Contract ที่มีชื่อว่า Binance Smart Chain ครับ หรือ บี เอส ซี นั่นแหละ จะใช้เหรียญ บี เอ็น บี เป็นแก๊สหรือค่าธรรมเนียม บี เอส ซี นั้นเป็น Smart Contract ฉบับที่มีการพัฒนาต่อยอดมาจากตัว Ethereum Mainnet อีกทีหนึ่งครับ ก็จากที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้เราน่าจะเข้าใจคำศัพท์ในการเรียกขั้นตอนต่างๆในการลงทุน NFT ต่อไปผมจะกลับมาอธิบายภาพรวมลำดับการเข้าไปลงทุนต่อนะครับ อันดับแรกครับเราก็โอนเหรียญ บี เอ็น บี จากตัว Binance ผ่านตัว Smart Contract ที่มีชื่อว่า บี เอส ซี เข้าไปฝากในกระเป๋า MetaMask ของเราครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าแก๊สและก็ค่าธรรมเนียมในการลงทุนในตัว BakerySwap ตั้งแต่การมิ้นการ Approve Vote Approve NFT Supermarket แล้วก็ตั้งราคาขายภาพครับ ก็ทุกขั้นตอนใน BakerySwap ที่ผมบอกมาคือจะเสียค่าธรรมเนียมเป็นเหรียญ บี เอ็น บี ทั้งหมดเลยครับ รูปแบบสกุลเงินที่ใช้ในการซื้อขายภาพของเราเนี่ยจะใช้เป็นเหรียญ Bake ครับ เราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนจากการ swap เองหรือซื้อขายบน Binance ก็ได้ครับ แล้วก็ปัจจุบันราคาของเหรียญ Bake เองเนี่ยอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยสิบสาม บาทครับ ข้อจำกัดในการขายผลงานบน BakerySwap ครับ หนึ่งเลยก็คือตั้งค่าคอมมิชชั่นไม่ได้ครับ สมมุติครับเราตั้งค่าคอมมิชชั่นที่ภาพไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นแสดงว่าถ้าภาพเราขายออกไป แล้วมีคนเอาไปซื้อขายกันต่อหลังจากนี้อีกเป็นปีเป็นเดือน สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการซื้อขายนั้นจะกลับมาที่เราครับ บางตลาดสามารถทำได้ครับ แต่บน BakerySwap ทำไม่ได้ครับ สอง ตั้งค่า Copy จำนวนผลงานไม่ได้ต่อการมิ้นหนึ่งครั้ง หมายถึงเวลาเราเอาผลงานครับมาเข้ารหัสเป็น NFT อะครับจะได้แค่ หนึ่ง ผลงานต่อการมิ้นหนึ่งครั้งครับ แต่บางตลาดครับสามารถตั้งจำนวนในระบบตัว NFT ได้ว่าเวลาเรามิ้นหนึ่งครั้งเนี่ยผลงานนี้จะถูกเข้ารหัสเป็น NFT ได้ประมาณจำนวนจำกัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ ผลงาน หนึ่งร้อย ผลงาน พัน ผลงานก็ได้ แล้วแต่เราตั้งค่าเลยครับ แต่บนตัว BakerySwap เองทำได้แค่ หนึ่ง ผลงานเท่านั้นครับ แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งในตลาดที่แสดงผลงาน NFT ครับ ผลงานไหนที่มีแค่ชิ้นเดียวมักจะมีมูลค่าสูงเสมอครับ สอง วิธีการเข้าไปฝากผลงาน NFT คลิปนี้ผมจะสอนในขั้นตอนที่ สาม เท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าขั้นตอนที่ หนึ่ง กับขั้นตอนที่ สอง เองเนี่ยเคยทำคลิปสอนไปแล้ว ถ้าใครเป็นมือใหม่แนะนำให้ไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าสอนละเอียดมากเลยตั้งแต่ลงโปรแกรม MetaMask ติดตั้ง Network BSC แล้วก็โอนเหรียญ เพราะว่าถ้าไม่ทำความเข้าใจพื้นฐานในส่วนนี้ก่อนเนี่ยอาจจะตามผมไม่ทันในขั้นตอนที่ สาม ครับ เริ่มกันด้วยเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ ไปที่เว็บ Google ค้นหา BakerySwap ครับ แล้วก็เข้าไปเลย กดไปที่มุมขวามือด้านบนครับ Connect to a Wallet เพื่อเชื่อมกับตัวกระเป๋า MetaMask ของเราครับ ซึ่งจะต้องเชื่อมกับตัว Network ที่เป็น BSC เท่านั้นนะครับ จากนั้นกดไปที่เมนู NFT Marketplace ครับ ตรงเวอร์ชันนี้เลือกเป็นเวอร์ชันสองนะครับ หรือ วี สอง แล้วก็กดไปที่ Mint Artwork ครับ Artwork Type นี่คือประเภทไฟล์ผลงานที่เราจะเอามาเข้ารหัสเป็น NFT จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ ประเภทครับ ก็คือ Picture GIF Video แล้วก็ Audio ครับ จากตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็น Picture นะครับ Artwork Name ก็ตั้งชื่อผลงานของเราลงไปเลยครับ Artist Name หรือว่าชื่อศิลปิน สำหรับใครก็ตามที่ทำครั้งแรกครับ ให้กดไปที่ปุ่มรูปดินสอครับ เพื่อสร้างชื่อตัวเองก่อนนะครับ ในหน้านี้จะเปรียบเสมือนข้อมูลพื้นฐานของเราเองที่อยากจะให้คนอื่นที่ชื่นชมผลงานของเราได้รู้จักเราครับ สามารถใส่ชื่อ ลิงก์โซเชียล อาจจะเป็น Instagram Facebook ก็แล้วแต่เลยครับ อธิบายสั้นๆเกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็ใส่ภาพประจำตัว แล้วก็แบนเนอร์ของเราครับ พอทำเสร็จแล้วก็ให้กลับไปคลิกตามขั้นตอน Mint Artwork เหมือนเดิมนะครับ โดยการที่เราทำแบบนี้ครับจะทำแค่ครั้งแรกเท่านั้นครับ ตอนนี้ลองสังเกตที่ช่องตัว Artist Name ครับ จะมีชื่อของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการตั้งค่าก่อนหน้านี้ก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวประเภทผลงาน ชื่อผลงาน ในส่วนของช่อง Social Link เองก็ถ้าใครมีก็ใส่ได้ครับ หรือไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ ตัว Brief Introduction นี่ก็คือการอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับผลงานของเราครับ โดยไฟล์ที่เราทำการอัปโหลดเข้าไปครับเขาจะจำกัด limit อยู่ที่ประมาณ สิบ เมกครับ โดยไม่เกินจากนี้ครับ แล้วก็กดอัปโหลดเข้าไปได้เลยครับ เราต้องกดยอมรับว่าผลงานศิลปะนี้เป็นผลงานดั้งเดิม และเราเองก็เข้าใจว่าเขาไม่อนุญาตให้มีการคัดลอกผลงาน BakerySwap เองก็สามารถที่จะลบ Artwork ของเราได้ทุกเมื่อถ้าหากตรวจพบครับ แล้วก็จะมีแจ้งเตือนว่าในการกดมิ้นท์เนี่ยครับ ตัว NFT จะเรียกเก็บเงินที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บี เอ็น บี ครับ แล้วเขาก็แนะนำว่าอย่าอัปโหลดเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนใดๆลงไปครับ กดมิ้นท์ไปเลยครับ ระบบมันจะค่อนข้างช้าหน่อยนะครับ ใจเย็นๆ ที่ผมอ่า present อยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือผมใช้ความเร็วที่ สองจุดห้า นะครับ เลยเห็นว่ามันเร็วขึ้น ก็ถ้าเกิดมันขึ้น pop up นี้ขึ้นมาก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกไปที่ตัว NFT Marketplace ได้เลยครับ คลิกไปที่ตัว My Artwork ครับ หรืองานศิลปะของฉัน ก็เพื่อไม่ให้งงกันผมจะขึ้นให้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นตอนไหน แล้วก็กำลังจะทำอะไรต่อไปครับ ตอนนี้เราจะอยู่ในขั้นตอนที่ สามจุดสองจุดสอง ครับ ก็คือผลงานของเราครับถูกแปลงเป็น NFT เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ามาอยู่ในตัว My Artwork ของเรา ในสถานะตอนนี้เนี่ยคือรอการตั้งค่าก่อนส่งเข้าไปในตลาดครับ สถานะของภาพตอนนี้จะอยู่เป็นตัว pending ครับ เราต้องกด Approve Vote เพื่อให้สถานะของภาพครับ เปลี่ยนเป็น Reviewed หรือว่าแปลว่าตรวจสอบแล้วก่อนครับ แล้วก็ตามด้วย Approve ผลงานของเราเข้าไปที่ตลาดตัว NFT Supermarket ครับ สุดท้ายเราก็ตั้งราคาผลงานของเราเป็นจำนวนเหรียญเบคครับ ก็เสร็จสิ้นครับ ก็กลับมาที่ My Artwork ของเรานะครับ กดไปที่สถานะ pending ครับ หรือว่ารอดำเนินการอยู่ ก็จะเห็นว่าจะมีผลงานของเรารอดำเนินการอยู่นะครับ กดคลิกเข้าไปครับ อยากให้เราสังเกตที่ส่วนนี้ครับ จะแสดงข้อมูลตัวผลงานของเราที่เข้ารหัสตัว NFT เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าตัว Contract ไอ ดี อะไร Address ของคนสร้างและเจ้าของตอนนี้เป็นใครอยู่ครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ย คนสร้างกับเจ้าของจะเป็นคนเดียวกันครับ ต่อไปกดไปที่ปุ่ม Approve Vote ครับ กลับมาที่หน้าตัว My Artwork ของเราครับ ตอนนี้เราอยู่ในตัวสถานะตัว pending ครับ หรือแปลว่ารอดำเนินการอยู่ครับ ก่อนหน้านี้จะมีผลงานของเราอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้หายไปแล้ว เพราะว่ามันย้ายไปอยู่ในสถานะ reviewed หรือแปลว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เรากด approve vote ไปเมื่อกี้นี้แหละครับ ก็กดไปที่ปุ่ม reviewed ก็ก่อนจะกดปุ่ม sell เพื่อตั้งราคาภาพนะครับ ก็จะเห็นตัวปุ่ม transfer ไหมครับ ก็คือถ้าใครต้องการจะทำผลงานนี้เพื่อจะส่งให้คนรู้จัก แต่ไม่ต้องการขาย ก็ไม่ต้องกดปุ่ม sell ครับ เพราะว่าถ้ากดปุ่มตัว sell ไปแล้วครับผมจะไม่สามารถกดปุ่ม transfer ให้กับคนที่เราต้องการจะโอนให้ได้เลย สิ่งเดียวที่เขาจะเอาภาพเราไปได้นี่ก็คือต้องซื้อเท่านั้นครับ แต่ว่าผลงานนี้ผมต้องการจะขายนะครับ ก็เดี๋ยวจะกดปุ่ม sell เพื่อตั้งราคาครับ ให้สังเกตที่มุมขวามือด้านบนครับ ถ้ามี pop-up ขึ้นมาแจ้งแบบนี้แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้ก็รอประมาณ ห้า นาทีครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว ห้า นาทีนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือ หนึ่ง มีไอคอนที่มีเขียนว่า on sale จำนวนเหรียญเบคที่เราตั้งขายไว้ครับ แล้วก็ตัวปุ่ม transfer ของเราก็ไม่สามารถกดได้ด้วยครับ ตอนนี้ภาพของเราก็เข้าไปอยู่ในตลาด NFT เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลองสมมุติตัวเองเป็นคนทั่วไปดูว่าจะสามารถเข้าถึงผลงานของตัวเองได้ยังไง ก็คลิกไปที่ตัว NFT Marketplace ครับ เลือกเป็น วี ทู ครับ Digital Artwork นี่เลือกเป็น บี เอส ซี Artist ครับ พิมพ์ชื่อผลงานของตัวเองเข้าไปในช่องค้นหาได้เลยครับ ผลงานของผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าผมอยากรู้จัก Artist คนนี้ก็คลิกไปที่ชื่อของเขาครับ ผมก็จะทราบว่าผลงานที่เขาเคยสร้างมาทั้งหมดมีอะไรบ้าง แต่แค่ในตัวตลาด BakerySwap เท่านั้นนะครับ และถ้าผมอยากรู้จักเขามากขึ้นก็คลิกไปที่ลิงก์ครับ เผื่อเขาจะทำช่องทางอื่นให้เราติดตาม อย่างตัวอย่างนี้ก็คือเขาทำช่องทางที่เป็น Instagram ไว้ เพราะบางคนเองอาจจะนำเสนอผลงานไว้หลายตลาดครับ นอกจากตัว BakerySwap เอง สมมุติว่าคนอื่นเขาอยากติดตามผลงานเราที่ตลาดอื่นอาจจะเป็นตัว OpenSea เอง ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับที่เราสามารถนำเสนอผลงานให้เขาดูได้ว่าเออนอกจาก BakerySwap เองเนี่ยเรามีตลาดอื่นๆด้วยนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับวิธีสร้างผลงาน NFT ที่ตลาด BakerySwap ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แต่ถ้าใครชื่นชอบผลงาน NFT ของผมในคลิปนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ เพราะเป็นผลงานที่มีภาพเดียวในโลกครับ แถมยังเป็นผลงานที่ใช้สำหรับเป็นสื่อการสอน NFT ให้กับคนที่สนใจบน YouTube ด้วยครับ ขอบคุณครับ